มันบ่มีหยังคิด
บอกว่าแล้ว
เอาวันนี้พ่อสักได้มาไปตัวตัด
บ่ได้
บ่ได้บ่
ได้แต่ตัววิ่ง
ได้แต่ตัววิ่ง ตัดตัววิ่งออกบ่
เลขวิ่งเดี๋ยวทายภาษากัน
เอาเลขวิ่งให้
เอาเลขวิ่งก็พอ
ครับผมเอาเลขวิ่ง
ใช้ละหัวไหม
โอ้ยหัวไม้ก็จังสะเบิ่งแม่
บ่สิเขียนใส่นี่
โอ้ยอย่าไปเขียนใส่
พี่เขียนใส่กระดาษพี่รถ
พี่สมุดมืดบ่อยากพี่
นี่บ่นี่
โอ้ย
เตดล่างนั่นเด้นี่
แม่นอยู่
มันก็มาหนึ่งตัดหนึ่ง
เดี๋ยวจะฝ้าวตั้งกล้องกัน
วันนี้พ่อสักได้เลขวิ่งมาแล้วติ
เอาคือบ่ม่วนปูไปสันเขายังไปนั่งคุยกับปูอยู่
ไก่พอสักน้ำหมอนี่ไทยเอา ริ้วขึ้นเป็นแสน
เอามานั่งน้ำแน่
โอ้ย
เนี่ย
อยู่เป็นแสนเลยเพิ่นอยากได้เลขดับ
ไปนั่งตัดกันด้วย
เออแม่นั่นไปนั่งตัดนั่งคำนวณนำกันแน่
มาพี่
เออแม่นอยู่บ่
แต่มาพี่
เทียนตัดบ่มีครูบาอาจารย์นี่ตัด
เอาโทรศัพท์เจ้ามาตั้งแม่
มีอยู่ตัว
ตัดหนึ่งยังไงออกทั้งบนทั้งล่าง
ย้อนมันมีครูบาแล้วครูบาพาเฮ็ด
เอาสวัสดีครับพ่อศักดิ์สวัสดีครับ
อย่ามาทายเอาคน
มาตามกับต้อนวด ตามกับต้องวดว่ามันต้อนวด
ตัวนวด
ต้องวด
เอาแต่เลขกันดีไปเอาก็ได้บ่ต้องประกอบดอก
เอาแต่เลขดีไปที่นะครับก็เบิ่งกันตะชม
จะฝ้าเขียนอะไร ผมมันหน่วยสิงปืนปืนซากกับหมู่
นี่ไปละ
ให้ประกอบให้อยู่บ่ล่าง
อ้าวก็ประกบให้จักคู่จักหางแหน่
โอ้ยเนาะบ่ต้องประกบ
พ่อสักพ่อสักกนามากันหวัดดีกัน
อย่าให้ประกบ
ครับสวัสดีครับพ่อสัก
ครับครับครับสวัสดีครับ
เอาสายาตัดตัวใดออกตัวนั้นนะครับเด้อ <laughs> เอาเบิ่งติดตามต่อครับ FC เพิ่นให้ตัวใด
กลับให้พร้อมกลับให้พร้อมบาดนี้
โอ้งวดนี้กลับไปพร้อม
กลับให้พร้อม
เอา7117ก็สิมีมากอยู่บ่
มันเอาตามสูตรตามสูตรก็พ่อ
ล่างบ่ครับพ่อ
แม่น
พ่อสัก
บนบ่ได้ประกบ
เอา
เอาล่างไปก่อน
เอาล่างไว้ก่อนบน
เออลอตเตอรี่มากก็พอได้จับจองไว้
บนบ่ได้ประกบ เอาทั้งล่างทั้งบน 1 3 6 8 10 บน 1 3 6 7 8 ผู้โทรมาหาพ่อเพชร พ่อสักของลูกได้ 1 กับ 6 ตัวเดียวหลัก 10
เออ แม่นอยู่
เออ บาดนี้ก็เอามาใส่ตัวนี้ก็ได้ว่าซั่นดอก ก็เลยเตรียมปากกาว่าซั่นดอก อันนี้หน่วย เอาทั้งล่างทั้งบน
เขาทั้งล่างทั้งบน
งวดที่แล้วว่า
เออ งวดที่แล้วที่เพิ่นโทรมาน่ะ
เออ เออ แม่น
โอ้ เขียนสถิติให้เบิ่งซื่อบ่
แม่น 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 แม่น
โอ้ งวดที่ผ่านมา
เออ เพิ่นโทรมาถาม
งวดนี้
เอางวดนี้บาดนี้
หนึ่งของจริง
ครับ
โอ้ ของจริงเลย มีของเพิ่นของปลอม
อันนั้นผ่านแล้ว
เออ อันนี้ของงวดที่แล้วมันผ่านแล้ว ของปลอม หลัก 10 บน อันนี้สอไม่กี่อยู่ บ่แม่นดินสอ
หน่วยบนบ่
10 บน หน่วยบน
หน่วย
10 หน่วย
เดี๋ยวต้องเขียนงวดไว้พร้อม
อิหยังล่ะ
27 งวดแล้ว
27 งวด
โอ้
27 งวดนี่
แต่เข้ามานี่
แม่น
ครับ
อันนี้ 26 น่ะ
วันนี้เขาจับคู่มันอยู่ในคู่หนึ่งพ่อศักดิ์
55
5 25 25 คู่
แต่เพียงบ่ได้จับ เพียงเน้นไว้ หน่วย หน่วย
โอ้ บ่ จุดให้ซื่อ
จุดให้ซื่อๆ หน่วย
ซ้ำเพิ่นจับให้ตัวนั้น
ซ้ำจับให้ละ
05
เออ 68 08 05 08 09
เออ
35 38 39 85 88 89
เอาเมฆขีดแดงๆ ขีดไม่ดูตัวเน้นนะ
จุด จุด
อันเน้นหลัก 10 ก่อนเด้อ
เออ เน้นหลัก 10 เนาะ
โอ้
0 0 กับ 3 บ่ กับ
038
เออ 038 เป็นหลัก 10
แม่น
หลักหน่วย 5 8 9
นี่ วังหันก็เน้นจังซี่มาแต่ใดงวดก่อนกับตัวนี้ มันก็ออกกัน 07
ครับ
วังหันก็ออก 17
เอาพ่อศักดิ์ลองจับคู่ให้เบิ่งในอยนะ มันมีตัวใดๆ เนาะ บัดนี้คือ
โอ้ย
ตรงสืองามบ่ได้เว้ย เอฟซีผมบ่เห็นหุง
จับคู่บ่ได้แล้วบาดนี้
ฮะ
จับคู่บ่ได้
ยังคือบ่ได้ เอาลอง
จับบ่เบิดพู้นมันสิได้จับ
บ่ เอาจับตัวซุ่มเน้นนี่พ่อศักดิ์
เออ เอาตัวซุ่มเน้น
เออ ตัวซุ่มเน้นนี่
บน
ครับ
05
เออ
08
ครับ
09
เออ นั่น
35 38 39
ครับ
8 5 8 8 8 9
อันนี้จับเต็มสูตรบน
1 2 3 4 9ตัว 9ตัวบน
9ตัวบน บัดนี้สมมุติเนาะ บ่สมมุติละเอาจริงนี่แหละเนาะ
บ่สมมุติแล้ว
ในใจพ่อศักดิ์นี่มักที่สุด คือตัวใดครับ
ยั
ระหว่างหลัก0หลัก3หลัก8นี่
งบ่ทันได้ทำงาน
ยังบ่
มักเดาบ่ได้
อันบ่ตัดให้จักคู่บ่
โอ้
บ่ตัดแดงแต่ล่าง
ตัดได้แตารางเอาล่างตัดตัวใดบัดนี้
เอา ร่างตัดดูครับผม
ล่างเน้น
โอ้2ขีด คือ5 7
โอ้เน้นติด7
ตัวนี้ห้าง
ครับ
สี่คู่สี่หาง
สี่คู่สี่หาง
เอาแม่งแย่งใส่จักตัวในบนไหม
บ่ได้
แม่งแย่งใส่จักตัวเนี่ย
เดาบ่ได้เด้เดามันเสียหายตัว
อืม
มันบ่อนเฮ็ดก็คือบ่อนเฮ็ดตัว
ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆมันคือจังซี่มันผ่านมาแล้ว26งวด นี่งวดที่21มันหลายเนาะมันบ่กล้าเล่นดอกคัน
ครับ เอาสมมุติว่าคันแม่นตัดดับนี่พ่อศักดิ์สิดับตัวใดเอาเลขบนเอา
บ่แม่น ดับก็บ่ได้
บ่ดับคือมื้อนึงนี่บ่
บ่อนเฮ็ด เอาว่างันก็บ่ดับนี่บ่น
บ่จะซื้อเลขดับซั่นเนี่ย
โอ้ยงวดนี้ติ
ครับผม
เออ
คันให้ดับ
เออ ซั่นตัว
มันว่างันได้1เม็ดเดียว
อืม
1ดับ
อืม
1มา
หนึ่งมา
1ดับ1มา
สองตัว
7
7กับ 9
7 เม็ดเดียว7 ดับ7
เดี๋ยวนี้ เจ็ดดับเจ็ดมา
7มาล่างอย่างเดียว
โอ้
7ดับ
เจ็ดดับเจ็ดมา
แมน
ครับ
มื้อหนึ่งก็ดับหนึ่งเนี่ย
แมน
ดับหนึ่งดับเจ็ด <laughs> มานำกัน
อันนี้เป็นล่างแม่นบ่ครับพ่อศักดิ์
แมนแมนล่าง
ล่ะ
มันได้3ตัววัง งวดที่แล้ว8ตัวเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวเอาตำรามา
ไปเอา
เอาตำราก่อนครับ
ตำรา
เฮ็ดแล้วบาดนี้บ่เอา
FC ครับครับไปเอามาไปเอาพ่อศักดิ์
ล่างงวดที่แล้ว
โอ้ย
อึดมองเขียนเนาะ
อาจารย์นั่นแล้วอาจารย์นั่นแล้วพี่
เอาไป
โอ
ว่าซั่น
เอาไปเอามาให้เขียนใส่ฮอดฝาเฮียนบ่ได้นี่
้ย เขียนใส่ฝาเงินน่ะบัดนี้ตาย
อ้
นี่
ตายตายตาย
าโธ่
มันได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20ตัว ดึงดึง ดึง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 4ตัวเป็น 8ตัว
โอ้ยมันก็บ่เห็นแล้วอวยไปหาต้นขามพุ่น
4ตัวเป็น8ตัว
โอ
นั่นเอง้ ผลสุดท้ายก็มาเอาหนีว่า1ดับ <laughs> อาจารย์ว่าอุ้ยเฮ็ดแล้วบ่เอาว่าซั่น
เอา61คือมีอัน
6116เรากลับไปพร้อม
6116กลับพร้อมหมด
นั่นแล้วอันคือมีอันเครื่องหมายถูกอยู่คือยังคือตัดออก
เอามันก็มันดับ1
อ๋อ
อืม
มันดับหนึ่ง
โอ้มันดับหนึ่งก็ได้เคียงถูก
แม่นก็ยังเฮ็ดอยู่นี่เดี๋ยวนี้
ครับผม
1ดับ
อืม
1ดับ7ดับ ขาพร้อมนะ
ครับ
บัดวันนี้ดับเจ็ด
แม่น
เอาเบิ่งนะครับเด้อ
ดับเจ็ดหนึ่งดับเจ็ดเจ็ดมา
พ่อสักแล้วเขียนหนังสือฝา
หมายความว่าไงล่ะวะ
ตัวเดียวตัว
เงินตัวเลข
เห็นบ่
เดียวตัวเดียวนะ
โอ้ก็โพดพอดอกอัน
เอาออกไปพ่อสักโอเคแล้วโอเคแล้ว
กระดาน กระดาน
ก็โพดพอดอกตำราแหม
ทิมบ่ได้นี่จำได้
ตำราพ่อสัก
390พุ่นนี่
เอา FC เบิ่งไว้ก่อนนะครับเนาะ
โอ้พี่ได้ ลอกใหม่ตัวหนังสือพอสักว่าแม่นอันขี้นกเขา
เอาเรียกล่างพ่อสักเราเน้นให้
แต่ว่างามอยู่แต่หันมันติดกันไหมพ่อสัก
71 73 37กับ57เนาะครับ FC เนาะเก็บไปเบิ่งก่อนกับเบื้องต้นเนาะครับเนาะ
ได้ลอกออกใหม่
ครับเลขบนเราก็มีหลัก0หลัก3หลัก8นะครับ แต่พ่อสักเรายังบ่ทันตัดให้
มันบ่ได้เปลี่ยนแล้วบาดนี้บ่เปลี่ยนนี่ซ้ำเก่าเด้
ครับเนาะเบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับ FC เนาะนี่คือเลขพ่อสัก
หนึ่งสองสามสามสามเมตรเป็นหก
เอออวยมาจังซี่แน่พ่อสัก
ล่าง วิ่งเจ็ดตัวเดียวเจ็ดดับเอาเจ็ดมาเล่น เพราะมันได้ตัวเดียวตัวเดียว
เอาเจ็ดมาเล่น
เอา เจ็ดดับมึงนี่คือว่ามาเรียน
มัน เลขเฮ็ดเลขวิ่งได้ตัวเดียวตัวเดียวบาดนี้ หาเลขดับ
ครับผม
ไปหาอาจารย์หึ่ม ดับ อาญาดับรอบใดรอบนั่น
ออกรอบนั้น ผมเข้าใจอยู่สูตรดับสูตรนั้นเศร้าดับแล้ว
จังว่า
ครับมันโดนแล้ว
โดนแล้วนี่เด้
ครับ
มันก็อยู่แน่บ่อยู่แน่เด้ล่ะ ล่างบวกล่าง ดับแปดอยู่ดับหนึ่งอยู่ดับเจ็ดอยู่ ดับห้าอยู่ขึ้นบนดับล่าง ดับห้าไปแล่นขึ้นบน ดับหกอยู่ดับเก้าอยู่ดับหนึ่งอยู่ดับหนึ่งอยู่ ดับสี่อยู่ ดับ สองบ่อยู่นี่ ดับสองบ่อยู่ดับหนึ่งอยู่ดับเก้าบ่
ผม
ดับเจ็ดออกหาเจ็ด
แม่น
อ่ะวัดนี้ฟังให้ดีเด้อพี่น้องชมให้ซี่กัน
ตัวเดียวตัวเดียว
ครับตัวเดียว 57
ตัวเดียวตัวเดียวเฮ็ดมาบาดมันหาแนวมาดับที่ละมันก็ไปอาลาด
<laughs>
โอ้บ่เป็นตาเสียมันตัวนี้
ครับผม
ดับไปเก่าดิ้นไปเรื่องเบื่อไปเก่า
เอา ครับผมขอบคุณนายได้พอซักเด้อที่ให้แนวทางนะครับเนาะ
ครับครับเอาไปแนมเอาไปแนม
ครับเอาไปเบิ่ง เอาไปเนี่ยมเบิ่งน้ำกัน
ครับผมไปแนมนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ
เอา
แนมดู
พ่อสั กตัดตัวใดออกตัวนั้น
พ่อซักเซียนพ่อซักนะครับนักคำนวณ
งวดนี้ตัดเจ็ด อาจจะมาเจ็ดที่พี่น้องชม อ่ะขอขอบคุณที่ท่าน
เคยถามหาดีๆคน
ที่กดไลค์กดแชร์กันครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม
ว่าดับตัวใดว่าซั่นโอ้ยบ่สูสิเอาไปเล่นว่าซั่นดอก
มีแค่นี้นะครับ FC เนาะจะเป็น